สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนมาทำเกาเหลาลูกชิ้นกินกันพี่น้อง เกาเหลาลูกชิ้นก็อาหารเบาๆกินตอนเช้า หรือเมนูสำหรับสาวๆที่รักษาหุ่นก็ได้นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะใช้ลูกชิ้นหมู 20 ลูก เมนูง่ายๆมากพี่น้องเมนูวันนี้ถั่วงอกจ้ะถั่วงอก1ถ้วย กะหล่ำหั่นฝอย1ถ้วย จะมีต้นหอมกับคืนฉ่ายหั่นซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสกระเทียมเจียว รากผักชี เกลือนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยเรามาลงมือกันเลยพี่น้องเรามาลงมือเฮ็ดกันล่ะ น้ำร้อนๆนะชุบ สิ่งแรกคือเราใส่รากผักชีเลยเมนูสุขภาพของเราวันนี้ เกลือลงไปเลยพี่น้องเกลือ เข้ามาอีกนิดก็ได้เนาะ เกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวแค่นี้ส่วนผสมพี่น้องแค่นี้ก็นัวละ สำหรับสาวๆเนี่ยดีมากเลยรักษาหุ่น กระหล่ำ น้ำชิ้นก่อนถั่วงอกจะสุกง่ายนะคะพี่น้อง ถั่วงอกจะสุกง่ายกระหล่ำจะสุกยาก เราจะเอาโรยหน้าด้วยเราใส่ไปด้วย เวลาเราเสิร์ฟ เราใส่ต้นหอมคืนฉ่ายด้วยหน้านิดหน่อย โรยด้วยพริกไทยป่นขาวนิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เกาเหลาลูกชิ้นหมูเมนูง่ายๆสำหรับตอนเช้าเมนูรีบเร่งหรือเมนูรักษาสุขภาพ ไม่อยากให้อ้วนกินลดหุ่นได้นะคะเมนูนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเอาไปทำกินกันนะพี่น้องทำกินกันยามอาหารเร่งเป็นอาหารรีบเร่งเร่งด่วนนะคะ เมนูนี้แค่นี้วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ